ข่อยฝันคืนมือเลขออก ฝันล่างหัวเลขคันข่อยฝันล่างหัวเลขมันสิแม่น
ฝันล่างหัวเลขคือฝันต่องวดแม่นบ่
ฝันต่องวด
เออ
อืมคือฝันต่องวด
อืมครับ
ฝันล่างหัวเลขคือฝันต่องวดนะคะ พี่น้องนะคะอุ้ยนะคะ บัดที่นี่เลขออกมาปุ๊บบักสี่หกมันเฮ็ดเสียนกับสี่สี่บัดข่อยพัดมักสี่อยู่แล้วข่อยคือบ่ซื้อสี่สี่ข่อยตามเนี่ย
อืม
จะมันอกมันอังนะคะ พี่น้องนะก็ข่อยมักสี่อยู่แล้วนี่นะพี่น้องข่อยตามนี่
จะมักสี่บ่
แม่นข่อยมักสี่แหม
อืม
อ๋อจะมักสี่
เออนะคะ
มักสี่
ข่อยคือบ่ซื้อสี่สี่นี่นะคะ พี่น้องเนี่ยมันมันอุกมันอังเอาบัดนี้บัดที่นี่เด้อก็เลยหายผู้เดียวนะคะ พี่น้องนะคะเอาเด้อเทพไทยเทวาทั้งหลายขันจะมาบอกก็มาบอกตรงๆเด้ออย่าให้อย่าให้เคลื่อนอย่าให้อีหยังข่อยก็เลยวางสินะคะหมากผู้ข่อยก็ต้องซื้อธูปเทียนข่อยก็ต้องซื้อข่อยว่าขนาดข่อยฝันที่มิดว่าให้ข่อยเอาใบสีไปหันไปหนีเราบัดข่อยเอาไปแล้วนะคะบอกเลขข่อยมิแต่สุยกับเสียดนี่มิแต่ข่อยสิทุกข์ใจมิแต่ข่อยสิกินแกบได้แบบนี้
ค่ะ
อืม
บอกจังจีนะคะพี่น้องนะคะอันนี้อันนี้พี่ปานะคะพี่น้องนะคะผลสุดท้ายแล้วเมื่อแรกนี่ให้มาฝันเป็นโตแล้วเด้อเอาเป็นโตสามโตตรงๆแล้วเด้อเสียกฝันบัดที่นี่เออเพราะข่อยฝันแล้วข่อยจะหาเงินได้ใส่มาซื้อเท่านั้น
เอาให้ เอฟ ซีเบิ่งนำ
เอาสอน
เออ
เอาเว้าสู่เอฟซีฟัง
สอนฝัน
บัดที่นี่นะคะพี่น้องนะคะฝันฝันว่าฝันว่าเห็นหมาดำหมาดำตัวนี้นะมันเคยมาบอกเลยข่อยถือกนะอืม
สอนฝัน
หมาดำ
แม่นหมาดำมาได้ข่อยเอิ้นเพิ่นมันหมาดำเป็นแต่หูงามๆ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นมันมาบอกข่อยมันก็ออกห้าน้อยสองหกแล้วก็มาบอกข่อยมันมาออกเลขไทยสี่หกข่อยแล้วบ่เสียมันเอาคันว่าสิเป็นหมาเทวดาก็ให้มาบอกเลขอีกข่อยแล้วว่าพวกข่อยสิซื้อบัดทีนี้เสียฝันเห็นหมาบัดทีนี้เนี่ยฝันว่าหมาภาพลงไปน้ำไม่ใหญ่ดำๆเลยไปน้ำใหญ่ๆหมาหลดมุดลงไป
ค่ะ ค่ะ
มุดลงไปปึ๊บก็มุดแล้วหมาคือกันข่อยละโผล่ขึ้นมาก่อนหมาบัดทีนี้หมามันละโผล่ขึ้นมาคาบตัวเลขมาให้ข่อยพอเด้
หมาคาบตัวเลข
แม่น <laughs> นี่นะพี่น้องเอ้ยจุดขายผัวเบาหวานซื้อเลยบัดทีนี้
เลขเลขอันนี้บ่สิกู้ชีพเจ้
<laughs> มาที่นี่สุดขายผัวเบาหวานซื้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิรับซื้อเอาไปซื้อน้ำเนี่ยเอาไปขายไว้เดี๋ยวก็จะซื้อเลขหมาคาบเลขนะคะพี่น้องนะคะคาบออกมาปึ๊บนะคะมันลคาบใส่ปากยวนใส่ข่อยข่อยก็ตบมือให้มันว่ามันเก่งเด้หมาน่ะมันเราเป็นแปดหนึ่งเจ็ดผู้เน่
ค่ะ แปดหนึ่งเจ็ด
บัดที่นี่อีเพิ่มสิหาเงินในใจมาซื้อบัดที่นี่
คาบมาในใบเดียวนั่นบ่
แม่นได้ใบเดียวข่อยแล้ว
หรือมันคาบขึ้นมาป้อนเทื่อละโตละโต
บัดที่นี่ข่อยก็เลยตบมือให้มันเก่ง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 อ่ะมันก็เอาอีกเอาอีกข่อยก็เลยว่าสิมันละมุดลงไปอีกบัดที่นี่
ได้บ่บัด
ไม่มันก็ข้ามมาหาข่อยอีกตีบัดที่นี่ก็เราอุกอังเอามันตรงบ้านเลขที่ข่อยเลยบัดที่นี่
คาบมาจากโตละบาดนี้เจ้
ข้ามมาสองตัว
โอ้
บักสองสี่
สอ องสี่
เออสองสี่แล้วมันก็คาบให้ข่อยข่อยก็เลยเก่ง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 มาจังจัน
สรุปว่าข้ามมาสองเทื่อ
คาบมาสองเทือตัวเทือที่หนึ่งน่ะแปดหนึ่งเจ็ด
สามตัว
อืม
สาม
ตบมือมันมาอีกปุ๊บ มันละลงหมดลงไปอีกข่อยบอกมันให้เอาอีกนะ
ค่ะ
มันละคาบขึ้นมาอีกสองสี่พอได้เด้อมันจะเป็นประมาณนี้นั่นแหละ
สรุปแปดหนึ่งเจ็ดกับสองสี่บ่คะ
แมนแปดหนึ่งเจ็ดกับสองสี่บัตรที่นี่ผู้ใดพร้อมสิเอาผัวทหารประจ้ะค่อยได้หดสายทหารมาผู้เด้อมื้อนี้เด้อกับพี่น้องเด้อ
เลขสายทหาร
สายทหารนะคะพี่น้องนะคะ เอานะคะกดไลค์กดแชร์พี่บาเนี่ยนะคะ พี่น้องนะคะมือนี้นะคะพี่บานะคะโพมานะคะสิมาหาผัวสวรรค์นะคะ พี่น้องนะคะมักผัวเขา หลงมักผัวเขานะคะ จะว่าเคยบบ่ค่อยเกี่ยวบันไดนะคะขั้นซื้อๆนะคะ พี่น้อง <laughs> นะคะเอานะคะ เอานะคะมือนี้นะคะต้องหาเงินซื้อเลยนะคะ พี่น้องนะคะนะคะ ต้องหาเงินซื้อเลยนะคะโอ้ยฟันไปเลยนะคะมาเคียงมักเบิดใจเลยนะคะ นกเตะๆนะคะ บินข้ามกอไฟนะคะพี่น้องนะคะ ผู้ใดอยากเห็นของใหญ่เห็นซื้อเรียกเจ๊กินดามือนี้สองสี่นะคะพี่น้องนะ นี่เลยนะคะ สองสี่
ซอยซอยไหมเจ๊
ฮะ
ซอยไหม
อ่ะสอยสอยนะคะ พี่น้องทั้งสอยนะคะ พี่น้องนะคะถ้าเลขก็ออกแปดหนึ่งเจ็ดนะคะกับอะไรกับสองสี่นะคะ พี่น้องนะคะ สอยสอยพี่น้องทั้งสอยนะคะ ผู้ใดอยากเห็นของใหญ่นะคะ พี่น้องนะคะ ให้มาหาแม่ยายเจจินดาเด้อพี่น้องนะคะเฮ้ยนะคะ มาทางอำเภอเลยนะคะ พี่น้องนะ
เว้าแบบนี้เลขออกแท้ๆงวดนั้นยังออกอยู่เฮือนพี่ให้ห้านั่นยังออกเว้าแบบนี้เลขสายทหารเขานอเจ
เลขออกแท้ๆแม่ สายทหารกับเขาเป๊ะเลย
อันนี้ก็สายทหารได้เนาะ
ได้มายกยกเมื่อเช้านี่ข่อยขนาดข่อยข่อยรับตาไปซื้อได้นี่ข่อยรับตาว่าข่อยได้ผัวทหารอืม นะคะกลืนน้ำลาย
ซอยไม่แน่ว่าคันอยากถือเลขซื้อตัวใดก่อน
ฮะ สอยสอยพี่น้องทั้งสอยนกแต่แต่บินเขากอไผ่ ผู้ใดอยากเห็นของใหญ่ให้มาหาเจจินดา แปดหนึ่งเจ็ดกับสี่สองพี่น้องข่อยฝันคักคักสุดขายผัวบหวานซื้อเลยนะคะ พี่น้องนะคะ อืมนะคะ
เอาออกเด้
นะคะให้มาหาทั้งอำเภอเลย
คันบ่ออกเด้
ขันบอกออกกับมาเหมามามัดเซิงข่อยทั้งอำเภอโลดเออกันยังว่ายังว่าสอยสอยพี่น้องทั้งสอยใช่ไหมนกแต่แต่ขันบอกออกสองทีเห็นเมามา แล้วข่อยพร้อมนะ
<laughs>
เออนะคะ
บ่ออกมาเซิ่งทางอำเภอว่าซั่นพี่น้องอ้าวจังสี่ก็ซอยเนาะค่ะ
คักว่าเป็นผู้ใดละท้อมาอีกนะ เออนะคะ
เอาเว้าสายทหารเจ้าน่ะ
คือซอยนี่คือซอย
ยังสายทหาร
นี่คือซอย
สายทหารข่อยบ่
นะเด้
ซอย
อาสายทหารนะคะเด้อ
ได้จักเทื่อ
อ่าพี่น้องนะคะเป็นตัวเลขแนวทางของเจ๊จินดานะคะ
สายทหารนะพี่น้องเด้อ เอานะคะ สายทหารนะคะ เขาทุกงวดนะคะ พี่น้องนะคะ เขาทุกงวดแต่ว่ามันไม่เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ พี่น้องนะคะ
เลขวิ่ง
ไปเลขวิ่งสายทหารนะคะกดไลค์กดแชร์ผีบาละไปเนี่ยนะคะพี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นผีบาผู้ใดอยากถือเลขสายทหารนะคะ พี่น้องนะคะงวดบางเรื่องเนี่ยมากคักมาเนี่ยเลยนะคะหกมาเต็มเต็มนะคะ
สวัสดีเจ๊
งวดนี้มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจะมันถือใจอีเพิงคักคนนะ อ่ะพร้อมแล้วไปค่ะ พร้อมแล้วไปกดไลค์กดแชร์แล้วไปค่ะพี่น้องนะคะกดกันเลย
กดกดกดค่ะ
สายทหารในงวดนี้นะคะ สายทหารในงวดนี้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ มาฮอดมื้อเช้านี่เองนะคะพี่น้องนะคะนะคะซองของเจ๊จินดาพาเพิ่นยังบ่ทันให้นะคะพี่น้องนะคะผู้ใดได้ยินตอนนี้กับเบิ้งไปน้ำกันเลยนะคะ สายทหารฟันมาเน้นๆเลยนะคะเม็ดเดียวแข็งๆแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป ถามว่าแชร์ไปนะคะคอยรีได้เด็กจังหน่อยเพราะว่าข่อยให้ฟรีข่อยบ่ได้ให้เสียเงินเลยข่อยก็ไปสารแหน่มา
เพิ่นสิด่าดอกบอกเถาะเพิ่นสิด่าบอก
อ้าวนะคะ ฮะ มันด่าละบ่กระด่าด้วยแม่คันอยากด่าแหมโอ้ยอยากด่าข่อยอยากอยากด่าข่อยอีจังไหนอีจังไหนก็ด่าไปโลกข่อยบ่สนใจดอกเพราะว่าหมอเขายังบ่รับข่อยเขาบอกว่าไปเอายาซองเบอร์หาพุ่นน่ะข่อย <laughs> หมอเขาว่าค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะข่อยบ่ได้กินยายังเทียค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังบ้ามาหาย
ต่างดาว
นะ
อ้าวนะคะ สายทหารเม็ดเดียวแข็งๆเลยนะคะฟันมาหยกๆเลยนะคะสี่มาตัวเดียวสี่มาตัวเดียวสี่มาสิบล้านสี่มาสิบล้านจงโชคดีทุกท่านเม็ดเดียวแข็งๆนะคะ พี่น้องนะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจ๊จินดาผีบ้านะคะ ก็บอกสายทหารไปแล้วนะคะ พี่น้องนะคะ ไม่ฉะนั้นฮอตมืออื่นแล้วอย่าถามนะคะ เพราะว่าลืมค่ะ พี่น้องนะคะ
สายทหารบ่มีจับคู่บ่เจ๊
บอมีเม็ดเดียวเลย
ให้ตัวเดียวเม็ด
เม็ดเดียวเน้น
แม่น
เดียวเลขวิ่งอย่างเดียว
สี่ตัวเดียว
เม็ดเละเม็ดเดียวเลยสี่มา
จักเปอร์เซ็นต์งวดนี้
เจ๊ จักเปอร์เซ็นต์
มาสิบล้านเปอร์เซ็นต์
บู
สิบล้านเปอร์เซ็นต์บ่สายทหารอาเจ๊สรุปตัวเลขเลขฝันกับเลขทหารให้หน่อยค่ะ
แม่น เอานะคะ เลขฝันนะคะแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็สองโตนะคะสองโตสองโตหลุมนะคะ พี่น้องนะคะบ่แม่นลางเด้
ค่ะ
อันนี้ว่าให้ฟังนะคะพี่น้องนะคะ
ลูกสาวเจ๊วอกำลังจะไป
ตะลุ
เออ
หลังจาก
มตะลุม
สองโตหลุมก็คือสองสี่
เลขฝัน
เจ๊จินดาก่อน
ค่ะ
อืม
สายทหาร
สองสี่
เลขวิ่ง
สายทหารมาเม็ดเดียววิ่งมาสิบล้านนะคะบ่แม่นข่อยวิ่งเด้ตอนนี้ข่อยบ่ได้แม่นวิ่งข่อยข่อยนั่งซื่อๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือมาอย่างเดียวแล้วก็คือสิบล้านนะคะ ก็คือสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ จงโชคดีทุกท่านเลยนะคะ
สายทหารบ่เจ๊
โชคดีทุกท่านนะคะ
แม่นสายทหาร
เลขฝันเจ๊เลยครับ
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ด
กับสองสี่บ่
แล้วก็กับสองสี่
อืม
แปดหนึ่งเจ็ดสองสี่สายทหาร
แม่น หกสี่
หกสี่
มาแม่นสี่
สี่
หกสี่มาเขาจิมาเพิ่นเฮ้ยมันออกอะไรอีไล่ผีบาเนี่ยจะมันมาเอามาออกอีกจากเทียบัดวันนี้
เป็นมักสี่หลาย
นี่ข่อยจะนั่งจังซี่เด้
อืม
ข่อยนั่งจังซี่ข่อยก็เงินคือกันนะคะพี่น้องนะคะเบิ้งเลยนะคะพุงข่อยใหญ่บ่ เอฟ ซี น่ะเบิ้งข่อยบอกว่ายายกินได้หีตีบ่นะ <laughs> ข่อยอยากเบิ้งเด้แม่นผู้ใดมาว่าข่อยว่ายายกินได้หีตีกับพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็มีหูตาทิพย์คักแน่แล้วนะคะพี่น้องนะคะข่อยอยู่กับเพิ่นมานะคะตั้งแต่เกิดนะคะพี่น้อง
เขาเจ้าด่าเจ้าบ่เพิ่นด่าเจ้าติ
ฮะ
เพิ่นด่าเจ้าติว่าหั่น
เอาก็เขาด่าข่อยว่ายายกินได้หีตีเพิ่นนะเอาเพิ่นก็มีหูตาทิพย์ก็ข่อยแต่
เจ้าเครียด เจ้าเครียดบ่ล่ะ
เอาจะเครียดได้จังไหน จะเครียดได้จังไหนเพิ่นก็มีหูตาทิพย์จ้องเห็นอันนี้ข่อยเพิ่นน่ะว้ายนะคะพี่น้อง
ใส่ละตัวเลขเจ้าคือบ่โชว์บัด
ข่อยอยู่ในข่อยอยู่กับเพิ่นมาข่อยยังบ่เคยเห็นของเจ้าของแต่ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องเนาะเออนะคะเพิ่นมีหัวตาที่ข่อยเพิ่งรู้ว่าเจ้าของตีเนาะ
เอา ดีบ่เคยนั่นเขาก็มาพอซักบัดนี้
อืม
ผู้เพิ่นซักมา
อืม เอาตัวเลขตัวเลข
อ่ะตัวตัวเลขนะคะใส่ละเขียนละคนละไป
เขียนให้เพิ่นแหน่ เขียนแม่น้องเบล
จะมันเขียนตัวน้อย
เดี๋ยวมาค่ะข่อยคือบ่เห็นหุงละบัดนี้นะคะเตรียมพร้อมเลยนะคะพี่น้องนะคะแคปเลยนะคะสายทหารมาสี่นะคะพี่น้องนะคะอุ้ยประกาศใหญ่กว่านี้มันมีบ่เนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นยังไงเนี่ย
เอาย้ำย้ำย้ำ
อาศัย
ใหญ่เขาน้อยเนี่ย
เอา
โอ้มันก็พอๆกันล่ะ
เอา
มันก็พ่อๆกันนั่นล่ะ
เอาเอากระดาษอันนี้มาเดี๋ยวสิเขียนให้
เอากระดาษเอ สี่ อยู่ใส่น้องเบล
แม่น
เอานะคะ
แม่นอยู่แล้วนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ เจ๊จินดา
ฝากเนื้อฝากตัวในเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดอยากเห็นพี่บ้าให้ติดตามเพจเจ๊จินดาผ้าเพื่อนเพจเจ๊จินดาผ้าโชคนะคะเด้อนะคะถ้าอยากห้าถ้าอยากบ้ากับติดตามในเพจเลยนะคะพี่น้องนะคะ
นั่นคือตัวเน้นมันบ่ครับมากไว้นั่น สีชมพูน่ะ
แมนค่ะนี่นี่นั่งมักค่ะพี่น้อง
อืม
มักแห้งเพราะว่าชุดชุดนี้ถ้าฝันเห็นหมาดำแล้วมันสิแม่นนะคะพี่น้องนะนะคะ
ตัวตรงคือแปดหนึ่งเจ็ด
บัดที่นี่ แม่นตัวตรงๆคือแปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็มาฝันเอาอีกเอาอีกเอาอีกเพิ่นตบมือให้เพิ่นนะคะแล้วเพิ่นก็หมดลงไปในน้ำอีกหมดขึ้นมาเลยค่ะเพิ่นมาเป็นสองสี่
อืม
อืม
จ้ะ
นั่นแหละค่ะบัดที่นี่ฉลากกินแบ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะก็คือเป็นฉลากสัญจรนะคะ
อืม
สัญจรสายเจ้
โคราชนะคะพี่น้องนะคะโคราชนะคะซึ่งตรงกับรหัสของแม่ย่าโมนะคะหนึ่งแปดเจ็ดเลยนะคะดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเสียฝันไปตรงเลขดังเลยนะคะพี่น้องนะคะ
อืม อืม
<laughs> ถ้ามันออกมาอีหลีฉันก็ซื้อไม่ได้นะคะเพราะว่าโทรปุ๊บเขาก็บอกว่าอั้นค่ะนะคะพี่น้องนะคะ
อืม
มันสิเป็นประมาณนั้นนะคะ
ฟันปุ๊บอันปั๊บ
ฝันปุ๊บอั้นปั๊บดิฉันยังไม่ได้คิดอยากซื้อเลยเพราะว่าหยังมันไม่ทันหอดมือผัดเขาบอกว่าฉลากชั้นจรจังหวัดโคราชวันนี้ตรงกับรหัสแม่ย่าโมเลยหนึ่งแปดเจ็ดพะนะ
อืม
เพราะข่อยได้ยินปุ๊บนะคะข่อยอยากเป็นล้มทางทักอยากเป็นล้มทางใจผู้ชาย
เอาสำหรับสายทหารนี่เพิ่นให้มาสดๆร้อนๆแม่นบ่
ให้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะงวดวังแล้วมาหกนะคะเม็ดเดียวหกวิ่งสิบล้านเลยนะคะแลนมาสิบล้านเลยนะคะงวดนี้นะคะมาสดๆร้อนๆมื้อเช้านี่เองคือสี่มาสิบล้านนะคะจงโชคดีทุกท่านนะคะพี่น้องนะคะนะคะ
สายทหารนี่ แม่นคัก
แม่นครับ
แม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องหาจับเอาตัวมาใส่
ค่ะ
แม่น นี่แหละค่ะ
สำนักใดที่ว่ามันแม่น ก็เอามาจับใส่สายทหารได้
เอามาซับจับใส่สายทหารได้เลยนะคะ เออนะคะ คือสมมติว่าเพิ่นมักสองเพิ่นมักห้าเพิ่นมักศูนย์เจ้าก็เอามาใส่เลย
เอามาใส่ซี
เอามามาใส่สี่เพราะว่ามันบ่พลาดแต่ละงวดเลยนะคะ พี่น้องนะคะ ต้องขอบคุณสายทหารนะคะ ที่ให้สารเด้มานะคะ พี่น้องนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้นะคะ ที่เพิ่นแบ่งปันมาให้เฮาเนาะอือฮึ
แต่ว่าบางคนก็คอมเมนต์มาว่าบ่ได้สัญจรเด้ค่ะ
บ่
อันนี้บาง
ข้อยได้ยินข่าวว่าสัญจรจังหวัดโคราช
แต่แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าสัญจรแต่ว่าอันนี้เพิ่นว่ากองสลากไม่ได้ประกาศค่ะ ไม่ได้สัญจรว่าซั่น
อ๋อข้อยได้ยินน่ะข้อยได้ยินน่ะปากต่อปากเขาเจ้ามานะคะต้องเว้าผิดอิหยังก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะครับเนาะเพราะว่าปากต่อปากมันต่อกันนะคะ
แม่นแม่น
พี่น้องนะคะพอต่อมาหูอีเผิงปึ๊บนะคะ ดังทั่วโลกปั๊บแล้วนะคะตายเจนเล่นเลยนะคะพี่น้อง <laughs> อืมไม่พลาดเลยนะคะ
แต่ว่าสายทหารนี่เพิ่นก็มาให้ตลอดบ่พลาดเนาะเจ๊เนาะได้ปูดฟ้ามาบ้านไหนห้าปั๊บ
แม่น เอาได้ได้รถบางอย่างนี่
โอ้โหได้ได้ได้กลางทาง
<laughs> ในกลางทางบางอย่างนี่อะ
อันนี้คือได้ยินว่าผู้ชายมาก็เลยฟ้าวมา
แม่น
ป้า
ผัวผัวชาวบ้านมา
ก็เลยด่วนเลย
ด่วนเลยอยากเห็นผัวชาวบ้าน
เห็นบ่บัดนี้สมใจบ่
เห็นแล้วสมใจเลย
คันข้อแล้ว กันแก้ว
ขั้นเขียวระบอก
คันคอ
คัน